แมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง มาเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของ
ฉลองยิ่งใหญ่ เจ็ด ปี เอฟ ซี Online เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง Meet and Greet กับสตีเฟนเจอราร์ดมีของแจกเพียบดนตรีมันตลอดทั้งงาน โจอี้ภูวสิทธิ์ไททศมิตร และ Big Ass พร้อมกิจกรรมอีกมากมาย สาม วันเต็ม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์มาเจอกันเยอะๆนะครับ เอฟ ซี Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอนเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แคมดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษ อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันอังคารนะครับ นำเสนอในช่วงเช้า เนื้อหาของยูไนเต็ดวันนี้เนี่ยมีหลากหลายประเด็นนะครับดีลที่เกี่ยวเนื่องกับทีมอื่นๆด้วย อย่างเช่นดีลเอ็มบิวโมครับที่เกี่ยวเนื่องกับโทมัสแฟรงค์ที่กำลังจะไปคุมสเปอร์นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องราวของวิกตอร์โยเคเรสดูจะมีความเข้มข้นมากขึ้นครับจากรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนและเป็นไปทิศทางบวก เช่นเดียวกับข่าวที่แฟนๆลุ้นอยู่กับตำแหน่งใหม่นะครับเป็นข่าวที่แฟนๆชื่นชอบแน่นอนกับตำแหน่งที่ทุกคน อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมในดีลของทีมอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นดีลใหญ่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาครับช่วงนี้คลิปอาจจะมาไม่เป็นเวลาอะไรก็บางวันอาจจะไม่ได้ทำบ้างถ้าเนื้อหามันวนหรือว่าไม่ได้คืบหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้ขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องราวภายในทีมมันก่อนครับ ไอเดนเฮเวนนั้นใช้เวลาในช่วงปิดฤดูกาลนะครับเรียนรู้กับโค้ชส่วนตัวครับเพื่อศึกษาในเรื่องของรายละเอียดเกม เป็นจังหวะที่เขา มีโอกาสจะเบียดขึ้นชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างที่ลิซโดมาร์ติเนซกำลังจะหายเจ็บกลับมาซึ่งตัวเฮเวนเนี่ยเรียนรู้กับโค้ช แอนดี้แมนกันนะครับ มีคลิปออกมาแล้วก็มีบรรยากาศที่เขาเรียนรู้เรื่องเกมซึ่งการอ่านเกมแล้วการรู้จังหวะว่าคู่แข่งจะเล่นช็อตต่อไปอย่างไรเนี่ยถือเป็นรายละเอียดที่กองหลังควรจะต้องมีครับในจังหวะดักบอลและจังหวะคุมพื้นที่นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเฮเว่นจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วจะมีโอกาสลงสนามชุดใหญ่มากแค่ไหนนะครับ เรื่องของนักเตะฝั่งขาออกก็มีการยืนยันออกมาจากสโมสรว่าปล่อยตัว ผู้เล่นทั้งทีมชุดใหญ่และดาวรุ่งเนี่ยรวมกันทั้งหมด เก้า คนนะครับที่หมดสัญญากับทีม ชุดใหญ่ก็จะมีคริสเอริคเซ่นครับจอห์นนี่อีแวนที่แขวนซัดเลยนะครับแล้วก็วิกตอร์ลินเลิฟ ดาวรุ่งก็จะมีอย่างแจ็คคิงดอน ฮิวเบิร์ตกราชิกผู้รักษาประตูนะครับ ซามเมเร่ที่เล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ทอมไมล์นะครับเจมส์โนแลนและก็ทอมบูสเตอร์ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงหาโอกาสลงเล่นกับทีมใหม่ต่อไปครับส่วนผู้รักษาประตูตัวเก่าของทีมอย่างทอมฮิตันเนี่ยก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทีมอยู่นะครับก็คงจะเป็น backup มือสามต่อไปในฤดูกาลหน้าถ้าเกิดสัญญาลุล่วงซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ ฝีมือหรืออะไรเท่าไหร่ครับเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์และก็ความเป็นพี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวการดูแลน้องๆนะครับแล้วก็ ความเป็นครอบครัวของยูไนเต็ดที่มีต่อทอมฮีตัน มาดูอีกสองดีลที่เกี่ยวเนื่องกับยูไนเต็ดก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมาว่าปีศาจแดงเนี่ยสนใจแต่ว่าก็ไม่ได้เดินดีลอย่างจริงจังครับเสร็จเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนซี่เรือใบสีฟ้าคว้าตัวไปครองนะครับดีลแรกคือแบ็กซ้ายของวูฟอย่างระยะอนุลีครับเปิดตัวเป็นทางการ official กับสโมสรแมนซี่ราคาค่าตัวที่ย้ายมาหนึ่งกำต้นอยู่ที่สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับออปชั่นอีก ห้าจุดสาม ล้านปอนด์รวมเป็น สามสิบหกจุดสาม ล้านปอนด์ก็จะเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าในฤดูกาลหน้า ก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผลครับไม่ได้แพงหรือว่าถูกเกินไปสำหรับแบ็กรายนี้นะครับที่เล่นต่อเนื่องมากับวูฟและมีผลงานที่การันตีในเรื่องฝีเท้าครับเติมเกมเมามันมีบอลครอสแล้วก็จังหวะเล่นเกมรับที่ดีนะครับส่วนหนึ่งดีลเป็นการ here we go ครับยืนยันดีลจากนักข่าวดังหลายคนทั้งฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับแล้วก็เดวิดออนซีนครับนั่นก็คือดีล ริยานเชอร์กี้ครับตกลงค่าตัว ระหว่างลียงกับแมนซิตี้ได้แล้วนะครับมูลค่าอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรดีลนี้ก็รอเปิดตัวเป็นทางการครับนักเตะจะเดินทางมาที่อังกฤษเปิดตัวกับซี่ในช่วงหลังจากนี้นะครับมีข่าวเล็กน้อยออกมาว่าจริงๆแล้วเนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยากได้ดีลนี้เหมือนกันพยายามบินไปคุยนะครับแต่สุดท้ายเชอร์กี้เลือก แมนซี่นะครับแล้วก็ปฏิเสธลิเวอร์พูลไป ฝั่งขาออกที่ยังต้องรอลุ้นอยู่นี่ครับดูแล้วออกได้หลายทางเหลือเกินว่าจะเป็นลักษณะไหนนั่นก็คือดีลจดอนซานโช ตอนนี้เนี่ยปัญหาทุกท่านทราบดีว่าคือเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับแล้วนักเตะก็ไม่พร้อมลดค่าเหนื่อยลง มีหลายบทวิเคราะห์ที่ออกมาว่าซานโชนั้นอาจจะเลือกไปสักทีมใดทีมหนึ่งแบบยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดเหมือนกับที่เคยไปเชลซีหรือถ้าไป แบบ ขายขาดเลยก็มีโอกาสจะไปทีมที่เขาเคยเล่นด้วยนะครับอย่าง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับรายงานจากไดเมเชจาก Sky Sport เนี่ยบอกว่าดอร์ทมุนด์ มีความสนใจในดีลนี้และติดตามความคืบหน้า เกี่ยวกับอนาคตของนักเตะ ซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสจะเสียเจมี่กิทเทนไปให้กับเชลซีนะครับเพราะว่าข่าวเนี่ยแรงต่อเนื่องแล้วแล้วก็เชลซียื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วซานโชก็มีโอกาสกลับไปดอร์ทมุนด์เหมือนกันหรืออาจจะเป็นทีมอื่นครับที่นักข่าวหลายคนบอกก็คือเขายังมีความสนใจจาก อัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบียอยู่ด้วย ดิวซานโชนี่เป็นดิวที่คาดเดายากครับยูไนเต็ดคงจะ save เงินได้มากที่สุดก็คือถ้าเกิดไม่มีทีมไหนซื้อขาดเนี่ยก็คงจะต้องปล่อยยืมแล้วก็ลดค่าเหนื่อยเป็นรายจ่ายที่สโมสรจะประหยัดลงไปได้นะครับให้ทีมที่ยืมไปในจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนหรือเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดใส่ออปชั่นซื้อขาดได้ก็คงต้องใส่เงื่อนไขบังคับซื้อขาดไว้เช่นเดียวกันกับค่าปรับถ้าเกิดไม่ใช้ออปชั่นตรงนี้ก็ต้องส่งกลับมาที่ยูไนเต็ดแล้วได้เงินบางส่วนครับเหมือนที่เชลซีทำซึ่งคงจะต้องใส่ส่วนค่าปรับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าจะได้เงินเข้ามาแล้วก็รอดูว่านักเตะจะไปทีมไหนในอนาคต ดีลนี้อยากให้แฟนผีลองแสดงความเห็นกันเข้ามาหน่อยครับควรจะทำอย่างไรดีกับดีลเจดอนซานโชนะครับซึ่งหลายคนที่พิมพ์มาในคอมเมนต์ของช่องผมเนี่ยบอกว่าดองไปเลยนะครับไม่ต้องส่งลงเล่นอันนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อทีมในอนาคตมากกว่าในเรื่องของเงินค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายไปฟรีๆนะครับสโมสรน่าจะพยายามอยากขายออกไปหรือว่าปล่อยให้นักเตะเนี่ยไปเล่นกับทีมใหม่มากกว่า ต้องบอกว่าที่อัลฮิลาลอยากจะได้นักเตะตัวท็อปๆในยุโรปไปเล่นกับพวกเขาเนี่ยส่วนหนึ่งอย่างแรกก็คือพวกเขาจะต้องลงเล่นในฟุตบอลสโมสรโลกนะครับ FIFA Club World Cup ในช่วงกลางเดือนนี้ก็เลยอยากจะเสริมแกร่งหานักเตะไปเล่นในการลุยศึกสโมสรโลกอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆดีลเนี่ยเลือกจะไม่ไปอัลฮิลาลนะครับเช่นวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ปฏิเสธสัญญาส่วนตัวไปอยากเล่นในยุโรปต่อก็อาจจะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่พวกเขาพยายามจะทำก็คือพยายามจะให้เงินค่าเหนื่อยสูงๆแล้วก็ดึงนักเตะระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในลีกยุโรปเนี่ยไปเล่นส่วนอีกดีลหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับตัวซานโชและก็เลโดกานาโชด้วยนะครับซึ่งเป็นสองนักเตะที่แมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือเจมี่กิเทนของเชลซีครับการที่เชลซีไม่ดึงซานโชไปร่วมทีมส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพวกเขาไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงขนาดนั้นนะครับส่วนอเลฮานโดกานาโชที่เชื่อมโยงอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยดูแล้วก็น่าจะไม่ได้ไปเชลซีเพราะว่าเชลซีเนี่ยมุ่งเป้าไปที่เจมี่กิเทนครับตัวรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งเชลซียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วแล้วก็กำลังคุยในดีลอย่างจริงจังครับซึ่งนักเตะเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับเชลซีที่เจ็ดปีนะครับตัวดาวรุ่งวัยยี่สิบปีอนาคตไกลคนนี้เนี่ยอยากจะย้ายร่วมทัพเชลซีแน่นอนครับแล้วก็มีความคาดหวังที่จะยึดตัวจริงในทัพสิงห์บลูให้ได้เช่นเดียวกันกับทีมฝั่งที่จะขายคือดอร์ทมุนด์เนี่ยมองว่าการขายคิทเทนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสร้างทีมใหม่ได้นะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ไม่เหมาะกับแท็กติกของนิโก้โควัชหัวหน้าโค้ชของพวกเขา การพูดคุยระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์ยังดำเนินต่อไปนะครับราคาค่าตัวเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้ตอนแรกในเชลซี ยื่นไปสามสิบล้านปอนด์แล้วถูกปฏิเสธกลับมาครับข้อเสนอใหม่ก็จะอัพขึ้นไปครับซึ่งยังมีการเจรจากันอยู่แล้วก็นักเตะก็พร้อมย้าย ดูแล้วเชลซีน่าจะมองไปที่เป้าหมายอื่นครับไม่ใช่นักเตะของยูไนเต็ดในตอนนี้ ส่วนเลโดกานาโชก็ใกล้จะออกจากยูไนเต็ดแล้วนะครับรายงานจากกาซาเนดูนักข่าวของอาร์เจนตินาฝั่งใกล้ชิดนักเตะ โดยที่เขาอยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปครับทีมที่เชื่อมโยงอยู่ก็ยังมีอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีด้วยนะครับแม้ว่าจะเดินดีลอื่นอยู่ก็ตามแต่ สามสี่ วันหลังตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวการ์นาโชที่เชื่อมโยงกับทีมในอิตาลีเช่นนาโปลีหรือว่าทีมต่างๆเนี่ยดูลดลงไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านักเตะนั้นอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อก็เป็นได้ อีกหนึ่งดีลที่ตัวนักเตะนั้นดูแล้วยังไม่ได้อยากออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีบทสัมภาษณ์ออกมาของลามูสฮอยลุน ว่าตัวเขายังมีสัญญาอยู่แล้วก็พร้อมอยู่กับยูไนเต็ดต่อนะครับแต่ว่าข่าวฝั่งขาออกก็ยังแรงต่อเนื่องครับ กาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยต้องการราคาค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์เนี่ยเป็นเงินเบื้องต้น ที่จะได้ในการขายฮอยลุนครับซึ่งสโมสร ยังเปิดกว้างและตัวฮอยลุนก็พร้อมจะกลับสู่กัลโช่เซอิตาลีเหมือนกันนะครับ ซึ่งดูแล้วหลายๆทีมใหญ่ที่สนใจก็จะเป็นทีมอย่างอินเตอร์มิลานครับหรือแม้กระทั่งยูเวนตุส แล้วก็รวมถึงนาโปลีด้วยแต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากขนาดนั้นครับยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเป็นทางการเข้ามาเป็นแค่การสอบถามแล้วก็ความสนใจในตัวฮอยลุนซึ่งยูไนเต็ดก็คงต้องผลักดันดีลนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมเว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะปล่อยดีลใหญ่ดีลอื่นที่ได้เงินมากกว่าออกได้ก็อาจจะนำมาเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆที่อยากได้ในช่วงตลาดรอบปัจจุบันกาเซต้าบอกว่ายูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยฮอยลุนลักษณะยืมตัวนะครับ สามารถจะเป็นยืมตัวก็ได้แต่ต้องใส่ออปชั่นซื้อขาดไว้ในราคาที่พวกเขาต้องการนั่นคือ สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือว่า สามสิบแปด ล้านปอนด์กรัมไบลี่นักข่าวอังกฤษอีกคนก็พูดถึงดีลลามูสฮอยลุนด้วยเช่นกันบอกว่ามีหลายทีมสนใจนะครับนอกเหนือจากอิตาลีก็ยังมีทีมในเยอรมันทั้งอาร์เบไลป์ซิกครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมใหม่ของเอริกเทนฮาก ต่างสนใจในตัวเขาครับแล้วก็มีข้อเสนอจากอิตาลีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยโดยยูไนเต็ดเนี่ยต้องการสัญญาถาวรมากกว่านะครับก็คือการขายขาดนั่นเอง แต่ก็คงต้องรอดูต่อไปครับมีเวลาตลาดเหลืออีกประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับในช่วงตลาดรอบนี้ มาดูเรื่องโค้ชใหม่สเปอร์นะครับที่เกี่ยวเนื่องกับดีลใหม่ของยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่ทีมไก่ทองเนี่ยสั่งปลด อันส์โปเซลกูออกจากทีมไปนะครับแล้วก็พวกเขาสนใจที่จะแต่งตั้งโทมัสแฟรงก์ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดมา คุมทีมในฤดูกาลหน้านะครับก็มีรายงานจากเดวิดออนซีนออกมายาวเหยียดเลยนะครับผมพามาสรุปให้ฟัง สั้นๆในเนื้อหาที่ สั้นกระชับได้ใจความครับท็อตแนมเนี่ยติดต่อไปที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับแล้วก็อยากจะแต่งตั้งบรรลุข้อตกลงกับแฟรงค์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าต้องรอดูว่าทำได้หรือเปล่าครับแฟรงค์เนี่ยถูกวางเป็น เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่จะเข้ามาแทนที่โปสเซกูครับปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับสำหรับโทมัสแฟรงค์แล้วก็คุมทีม ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักเตะหลายคนก็เติบโตมากับเขาครับตั้งแต่อยู่แชมเปี้ยนชิพและก็เป็นที่รักของนักเตะอย่างมากครับเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นทีมที่มั่นคงในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่เคยตกชั้นไปอีกเลยจบฤดูกาลเรียงตั้งแต่อันดับ สิบสาม อันดับ เก้า อันดับ สิบหก แล้วก็ปัจจุบันคืออันดับ สิบ ในฤดูกาลล่าสุด ตอนนี้ที่เบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์คุยกันก็คือคุยรายละเอียดเรื่องค่าฉีกสัญญานี่ครับที่จะเอาแฟรงค์มาทำงานที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม มูลค่าประมาณ สิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะรวมถึงทีมงานเบื้องหลังของเขาที่เบรนท์ฟอร์ดด้วยก็จะยกกันมาทั้งหมดโดยข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังอีกอย่างที่ต้องเล่าให้แฟนเพจแฟนช่องฟังนะครับก็คือแฟรงค์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของสเปอร์นั่นก็คือ โยฮันลันเก้ครับซึ่งคนนี้เนี่ยเคยทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาของ แอสตันวิลล่ามาก่อนครับ ข้อมูลบอกว่าตอนที่ลันเก้ ทำงานอยู่กับวิลล่าเนี่ยเขาอยากได้แฟรงค์ไปคุมทีมแอสตันวิลล่าต่อจากสตีเฟนเจอร์ราร์ดแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นครับบอร์ดบริหารเนี่ยเลือกไปที่อูไนเอเมรี่และลังเก้ก็มาร่วมงานกับทอมัสสเปอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนโดยแผนงานของสเปอร์เนี่ยเปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ลังเก้เข้ามาตัวเขาเนี่ย ต้องการจะเปลี่ยนนโยบายของทีมนะครับเลือกเซ็นนักเตะที่อายุน้อยต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีหลายคนทั้งอันชลีเก ลูคัสเบิร์กวาลรวมถึงวิลสันโอโดแบร์นะครับที่เข้ามาสู่ทีมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองไปที่ดิว แบรนด์เอวิโมน่าจะเป็นกระแสเชื่อมโยงมากกว่า ที่โทมัสแฟรงค์อาจจะอยากดึงไปร่วมทีมสเปอร์แต่ว่าตัวนักเตะนั้นมอง ไปที่ยูไนเต็ดมากกว่านะครับและเมื่อนโยบายสเปอร์เป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะทุ่มดีลแพงๆในฤดูกาลปัจจุบันก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากซึ่งกระแสเชื่อมโยงของเอมิโมนั้นน่าจะมาจากที่แฟรงค์จะไปคุมสเปอร์มากกว่านะครับ และพวกเขาก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปเหมือนยูไนเต็ดที่ยื่นข้อเสนอแรกเข้าไปแล้วต้องเล่าต่ออีกนิดนึงว่าทำไมโยฮันลังเก้ถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโทมัสแฟรงค์นะครับ โยฮันลังเก้เนี่ยเคยทำงานอยู่กับแฟรงค์ที่สโมสรลินบี้ในลีกเดนมาร์กแฟรงค์เนี่ยก่อนที่จะมาคุมเบรนท์ฟอร์ดเขาเคยเป็นผู้ช่วย กุนซือเบรนท์ฟอร์ดมาก่อนสมัยดีนสมิธคุมทีมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาคุมบอนบี้มาคุมเดนมาร์ก ยู สิบเก้า ยู สิบเจ็ด ยู สิบหก แล้วก็ลินบี้ชุดเยาวชนนะครับในปี สองพันหก ถึง สองพันแปด เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างลันเก้กับแฟรงค์เนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นซึ่งเคยทำงานร่วมกันมาก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพลิกผันในดิวเอ็มบิโมนะครับรอแค่ยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการเข้าไป เว้นเสียแต่ว่าสเปอร์จะเข้ามาแย่งในดีลแล้วก็ทุ่มในราคาที่สูงกว่าแบบเวอร์ๆซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็อัปเดตดีลนี้เหมือนกันบอกว่าเอ็มบิโมนี่กำลังรอยูไนเต็ด และเป็นตัวเลือกแรกของเขาในใจนะครับโทมัสแฟรงก์กำลังจะไปสเปอร์ดังนั้นเราต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเขาย้ายมาคุม ถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ มาดูดีลวิตอร์โยเคเรสกันบ้างครับมีอัปเดต จากฟาบริซิโอ โรมาโน่เหมือนกันครับโรมาโน่ก็บอกว่า จากโควต้า ยู ซี แอล ที่แมนยูไนเต็ดพลาดไปเนี่ย ถ้าไม่พลาดในก่อนหน้านี้ในเกมเจอสเปอร์เนี่ยก็มั่นใจว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยูไนเต็ดจะปิดดีลกับโยเคเรสได้นะครับนั่นคือความรู้สึกณตอนนั้นแต่ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ายูไนเต็ดแพ้สเปอร์ไปและไม่ได้โควต้า ยู ซี แอล ครับซึ่งเงินจำนวนนั้นเนี่ยมากพอ จากโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรางวัลในยูโรปาลีกเนี่ยมากพอที่จะปิดดีลโยเคเรสได้นะครับ โดยโรมาโน่บอกต่อไปว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมียูไนเต็ดนะครับอัลฮิลาลแล้วก็ยูเวนตุสพูดคุยกับเอเย่นของโยเคเรสครับซึ่ง ซึ่งโยเคเรสไม่ได้มองอัลฮิลาลเป็นทางเลือกที่จะไปสู่ทีมนะครับเขาจะไม่ตอบรับข้อเสนอของทีมจากซาอุดิอาระเบีย โรมาโน่บอกต่อไปว่ากำลังซื้อของยูไนเต็ดที่จะปิดดีลโยเคเรสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ฝั่งขาออกนะครับเป็นปัจจัยทางการเงิน ที่จะต้องมองไปที่ดีลกานาโชแรชฟอร์ดรวมถึงซานโชโดยอาจจะมีนักเตะอื่นๆเพิ่มเติมอีกที่ออกจากทีมนะครับแล้วจะเป็นความท้าทายซึ่งความสนใจในตัวโยเคเรสยังมีอยู่จากหลายทีมนะครับ โรมาโน่บอกต่อไปว่าสัปดาห์นี้ยูไนเต็ดเนี่ยติดต่อไปที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในดีลโยเคเรสเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นไอ้พวกเขายังอยู่ในการแข่งขันในดีลนะครับก็อธิบายให้แฟนผีเนี่ยยังได้ลุ้นอยู่ มีอัปเดตเรื่องดีลโยเคเรสเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาประมาณตีสามนะครับบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยโยเคเรสโกรธสปอร์ติ้งมากๆที่ไม่ยอมขายเขา จากที่เคยมีค่าฉีกสัญญาตกลงกันไว้ที่หกสิบล้านยูโรบวกออปชั่นอีกสิบล้านยูโรนะครับ และคอร์ดสื่อโปรตุเกสที่รายงานเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นทีมไหนแต่ว่าตัวโยเคเรสเนี่ยโกรธมากเพราะว่าตอนนี้สปอร์ติ้งเนี่ยประเมินมูลค่าเขาไว้ถึงแปดสิบล้านยูโรอัพข้อเสนอขึ้นไปอีกนะครับจากที่เคยคุยกันไว้ในตอนแรกกับนักเตะซึ่งพอโยเคเรสโกรธมากเนี่ยเขาก็ได้ลบ ประวัติใน bio ของ Instagram ไม่มี Sporting Lisbon อยู่ใน bio แล้วนะครับมีแค่ Sport Person หรือว่าการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับก็ถือเป็นการกดดัน Sporting ในทางหนึ่งและดูแล้วอาจจะจบไม่สวยก็ได้กับต้นสังกัดปัจจุบันนะครับสำหรับข่าวที่แฟนๆต้องติดตามกันต่อและก็เป็นดีลที่หลายคนอยากได้นอกเหนือจากกองหน้านะครับนั่นก็คือผู้รักษาประตูครับที่หลายคนอยากหาผู้รักษาประตูใหม่เข้ามาแทนอังเดรโอนาน่าก็มีอัปเดตจากสื่อออกมาเหมือนกันนะครับ ชื่อที่ถูกพูดถึงชื่อแรกก็คือเอมี่มาร์ติเนสครับกัสตันเอดู นักข่าวของอาร์เจนตินาเนี่ยบอกว่าหากยูไนเต็ดขายโอนาน่าได้พวกเขาจะทุ่มสุดตัวครับ แล้วก็จะเดินดีลเอมี่มาร์ติเนสเข้ามาสู่ทีม ส่วนผู้รักษาประตูคนที่เชื่อมโยงอยู่จากรายงานของ Get French Football News ครับสื่อในฝรั่งเศสบอกว่ายูไนเต็ดนั้นจับตามอง ดูลูคัสชวาริเยครับผู้รักษาประตูของลิวเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ในการเสริมทัพตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ดูแล้วดิวสองดิวสามเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น เอมเบโมหรือว่ากองหน้าตัวเป้าสักดิวหนึ่งก่อนครับแล้วก็คงต้องรอฝั่งขาออกที่จะเชื่อมโยงกับดิวฝั่งขาเข้าดิวใหม่ยูไนเต็ดยังมองถึงผู้รักษาประตูนะครับกองกลางเบอร์แปดอีกสักคนหนึ่ง และหลายคนก็อยากได้วิงแบ็กด้วยนะครับก็คงต้องรอตามต่อยังมีเวลาอีกประมาณสองเดือนกว่าๆครับซึ่งคงจะมีหลายดีลที่มาในช่วงท้ายตลาดเหมือนกันหรือว่า ก่อนเริ่ม pre-season ในเดือนหน้าก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าหลายทีมก็อยากจะเสริมทีมแล้วก็ให้นักเตะใหม่เข้าไปซ้อมและก็ลงเล่นกับเพื่อนใหม่นะครับ จับตาดูข้อเสนอที่สองในดีลเอมบิโมครับลุ้นว่าจะปิดดีลได้หรือเปล่าถ้ายูไนเต็ดทำงานได้ละเอียดรอบคอบแล้ว ราคาถูกต้องตรงใจเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะปิดดีลได้ครับแต่ถ้ายังไม่ได้ก็คงจะลากไปถึงข้อเสนอที่สามครับวันนี้หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ